ขมอำลำพี่น้อง
พ่อบ้าพี่น้อง มื้อนี้มากินลวกจิ้ม น้ำเคี่ยมหัวขัวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิเฮ็ดแซ่บๆเลยนี่พี่น้อง กำลังลงมือเฮ็ดเลยพี่น้อง สิเฮ็ดแบบแซ่บๆหอมๆเลยพี่น้องมื้อนี้ ต้นหอมเราก็ต้องตัดรากมันออกทิ่มเนาะพี่น้อง ก็สิเอาแต่ ลำต้นกับส่วนใบมันพี่น้อง เขียมหัวขัวก็เริ่มหิวตั้งแต่ หั่นต้นหอมแล้วพี่น้อง ต้นหอมก็เป็นตาอ่อนซ้อนพี่น้อง เพิ่นปลูกดีแห้ง เขียวงาม สีมือเพิ่นแน่นอนพี่น้อง นี่พี่น้องหลังจากหั่นแล้ว เดี๋ยวเห็นน้ำลายก็สิไหลพี่น้อง อันนี้สิเป็นเนื้อซื้อมาใหม่ๆเลยพี่น้อง ซื้อมาเมื่อเช้านี่ ไปตลาดประมาณ ตีห้าพี่น้อง จะเห็ด สูงอะไรสูงบอก สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปลายเบิดสุขุสุคนอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะ มากิน ลวกจิ้มกับเคี่ยมหัวขัวพี่น้อง มื้อนี้เห็ดแซ่บๆเลยพี่น้อง จิ้มแจ่วเผ็ดๆเลยพี่น้องนี่แจ่วขมๆพี่น้อง แจ่วบี ผักพี่น้องครับ ขมอำลำเลยพี่น้อง ข้าวทาปันเฮือเลยพี่น้อง ครับพี่น้องครับ ข้าวกันหนึ่งริบหนึ่งพี่น้อง ต้นขาลงไปจังหน่อยนะพี่น้อง จวดเลยเป็น ผู้ใดเห็นคลิปแล้วก็ ฝากกดติดตามไปเลยพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เทียมหัวขัวเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง เทียมหัวขัวก็ขอฝากหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนนั่นแหละพี่น้อง งานดองจากบาทกับพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ที่ติดตามแล้วก็ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ผมอำลำเลยพี่น้อง ลวกจิ้ม ผู้ใดประท่านกินข้าวกินน้ำกับมาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกัน นี่พี่น้อง ผมอำลำเลย